ว่าหิ้งพระเนี่ยทำแล้วเป็นยังไงบ้างนะ ดูดิ เป็นยังไงบ้างดูดิ ว่าสวยเลยนะ ดูสวยปะ
สวยจัด
เฮ้ย
เฮ้ย ใครวะ
ไอ้ลงเฮ้ยมันพูดว่าอะไรวะ
ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง
มันพูดว่าเหมือนพวกเรามาทำมันทำไมนะหิ้งพระเนี่ย
อ๋อ
ไอ้ลงไปจับมันดิเฮ้ยเน่นี่กันเลยนะ เฮ้ย ลงจับมันลงจับมัน ไอ้ลงไปจับมันลง มันวิ่งขึ้นไปละ ลงจับมันลง สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะครับพบกับผมครับ AAEK นะครับก็วันนี้ผมได้พาเพื่อนมาด้วยนะ ชื่อช่องอะไรนะ
หลงป่าสวัสดีครับ
ผมก็ชื่อช่องหลงป่านะครับพี่ FC ก็ฝากเข้าไปติดตามกันด้วยนะช่องใหม่นะครับพี่ FC เปิดใหม่นะครับก็จะมาร่วมเดินทางกับเราด้วยนะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับมีอะไรสนุกสนุกให้ดูแน่นอนครับเพื่อนนี้ขยันเดินป่ามากครับก็ ก่อนจะเดี๋ยวผมเนี่ยวันนี้ผมพาเพื่อนหลงเนี่ยขึ้นมาดูทางเข้าเมืองลับแลนะผมเนี่ยตั้งใจจะมาดูโจรป่าที่มันจะได้ทำร้ายศาลเอาไว้นะ เข้าไปดูหลงจะได้เจอเลยโจรนั่นแม่งมันทำร้ายศาลแม่งเละหมดเลยที่เราได้ทำเอาไว้นะ โอเคครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนหลงเนี่ยได้รีบเดินทางเข้าไปกันเลยนะพี่ FC นะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วย ก็โอเคครับพี่ FC ตอนนี้ก็ผมกับเพื่อนหลงเนี่ยได้เข้ามา ถึงนี้แล้วนะ ตรงทางเข้าด้านนี้แล้วนะพี่ FC นะเข้าไป ฝั่งด้านนู้นลง <coughs> เนี่ยฝั่งไอ้ข้างในเนี่ยตรงเนี้ยหน่อยหนึ่งอ่ะมันจะมีทางที่เราเจอคนเมืองลับแลเนี่ยเดินออกมากันนะ ก็มาเจอหลายครั้งละไม่รู้วันนี้เพื่อนหลงเนี่ยจะมีบุญหรือว่าจะได้เจอเหมือนเราหรือเปล่านะเดี๋ยวก็รอดูกันว่าเพื่อนหลงเนี่ยมาครั้งแรกด้วยไม่รู้ว่าจะได้เจอหรือเปล่า โอเคไปลงเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนนะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อน นี่นะถ้า <coughs> เราเข้ามาที่เนี่ยเราจะเข้าไปเมืองเลยถ้าเราอยากเจออะไรสิ่งดีๆเนี่ยเราต้อง มานี่ก่อนนะลง
วัดพระ
มาไหว้พระตรงนี้ก่อนมา เพื่อเรามาเคารพนะเราเข้ามาในป่าเนี่ยเราก็เหมือนเรามาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางนะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะตั้งกล้องกันตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปกันต่อนะ เราก็เนี่ยรีบเดินทางเข้าไปกันต่อเร็วไป ไปลง ก็วันนี้พาเพื่อนลงมาด้วยนะพี่ตีนะก็ เราจะพามาดูว่าจะได้เจอไหมวันนี้ จะมีคนออกมาจากเมืองหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ <coughs> ก็อย่าลืมนะพี่ตีนะนี่ มาเพื่อนลงนะครับก็เปิดช่องใหม่นะก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับพี่ตี <coughs>
หาไม่งง
ก็นี่นะพี่ FC ก็ถึงแล้วนะลงนี้ถึงแล้วลง
ถึงแล้ว
เนี่ยตรงนี้แหละ
อ๋อครับ ถึงแล้วนะครับทุกคน เพิ่งมา
นี่อากาศเนี่ยเย็นมากนะพี่ FC ดูดิ อากาศเย็นไม่มีแดดเลยวันนี้ <coughs> เฮ้ย ลงมาดูดิ เหมือนว่าจะมีคนมาทำ หิ้งพระใหม่แล้วนะ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนมาทำนะพี่ FC ดูดิ เฮ้ย
มีพระด้วยทุกคน
ดูดิฝีมือเนี่ย
โอ้
นี่แต่ว่าทำอย่างนี้ไม่รู้ว่าใช่นนท์หรือเปล่าไม่น่าจะใช่นะ
ทำได้ดีมาก
แต่ว่าสวยมากเลยนะก็สวยอยู่นะ ไม่มีเขามาทำใหม่แล้วนะ
มีแข็งแรงมาก
ไม่รู้ว่าที่ ไอ้โจรตัวนั้นมันมาทุบเนี่ยไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่านะดูดิมีรอยแตกด้วย
อืม
ก็ โอ้โหหิ้งเนี่ยสวยเลยนะเนี่ยลง ทางนี้นะ เนี่ยทางนั้นแหละที่ทางเข้าเมืองลับแลนะ
ใช่ อืมแข็ง
เนี่ยตรงทางนี้นะมึงต้องเดี๋ยวจำไว้เนี่ยเผื่อถ้ามีคนออกมาเนี่ยถ้ามารอบหน้าหรือว่ามาเนี่ยเผื่อจะเจอว่าเดี๋ยวเรารอดูกัน เรานั่งดูแถวนี้กันดูว่า จะมีคนออกมาหรือเปล่านะวันนี้ ก็ วันนี้ไอ้เสือที่ไอ้เสือมาเจอเนี่ย มันน่าจะวิ่งขึ้นเขานะไอ้เสือบอกน่าจะวิ่งขึ้นไปทางนี้แหละ ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะดังมากเลยด้านล่างนู่น เดี๋ยวกูลองเดินสำรวจทางนี้กันลงไป เพราะว่าวันนั้นนะเห็นไอ้เสือบอกว่าไอ้โจรตัวนั้นมันวิ่งหนีขึ้นเขานะ วิ่งไปทางนี้แน่เลย เฮ้ย มาทุบศาลเฉยเลย ไม่รู้ว่ามันพูดอะไรกับเสือบ้างนะเห็นเสือว่ามันพูดอะไรไม่รู้แต่ว่าเสือเนี่ยฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะ คนอยู่บนยอดเขานี่ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะด้านล่างนู่นดังมาก
เสียงมันสะท้อน
ทำอะไรวะ
เราอยู่ที่สูงนะ
โอเคครับ เดี๋ยว พวกเราจะนั่งรอตรงนี้ก่อนนะลงนะ
ใช่
นั่งพักตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเรารอดูก่อนว่าจะมีคนออกมาจากเมืองหรือเปล่านะ วันนี้อากาศดีมากเลย ไม่รู้ว่าจะมีคนจะออกมาหรือเปล่า
อากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตก
โอเคเดี๋ยวพวกเราเนี่ยนั่งรอก่อนสักพักนะลงนะ
ใช่นั่งนี่แหละ
โอเคครับพี่ตีก็เราเนี่ยได้ มานั่งรอก่อนสักพักหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวพวกเราน่าจะรีบเดินทางกลับดีกว่า พอแม่งมาแม่งนานแล้วนะ
ใช่เว้ยได้
ผมก็
ชั่วโมงวะ
พาเพื่อนลงมาเนี่ยเคียวจะได้เจอนะพี่ตีนะ ก็ไม่มีใครออกมาจากเมืองเลยนะ
จะลองไปดูอีกทีหนึ่งเผื่อจะมีอะไร
รอบหน้าเดี๋ยวค่อยดูกันนะว่ารอบค่อยมาอีกทีนึง ว่าวันนี้น่าจะไม่มีใครออกมาละเพราะอากาศเนี่ยเริ่มเย็นแล้วพี่ตีเดี๋ยวลองไปดู ลองเดินไปดูไอ้นี้กันหิ้งพระกันว่าเป็นยังไงบ้างไป
โอเคครับ
ก็คือให้ ก็เดี๋ยวผมให้เพื่อนลงเนี่ยลองดูนะ ว่าหิ้งพระเนี่ยทำแล้วเป็นยังไงบ้างนะ ลองดูดิ เป็นยังไงบ้างดูดิ ว่าสวยเลยนะ ดูสวยปะ
สวยจัด
เฮ้ย
เฮ้ย ใครวะ
ไอ้ลงเฮ้ยมันพูดว่าอะไรวะ
ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง
มันพูดว่าเหมือนพวกเรามาทำมันทำไมนะหิ้งพระเนี่ย
อ๋อ
ไอ้ลงไปจับมันดิเฮ้ยเน่นี่กันเลยนะ เฮ้ย ลงจับมันลงจับมัน ไอ้ลงไปจับมันลง มันวิ่งขึ้นไปละ ลงจับมันลง เฮ้ยมันเป็นคนนี้หรือเปล่าไม่รู้ที่ทุบอะไอ้ลงตามไปจับมันลง โอ้มันวิ่งไวไปเลย เชี่ยวิ่งไวจังวะ เนี่ยลงตามเลยลงอยู่นี่ เชี่ยมันวิ่งไวใช่ไหมเลย เชี่ยมันโคตรดูดิมันย้อยเย้ยเลยว่ะ
บอกว่าตามมันไม่ทันแล้ว ที่จะวิ่งไวจัด
พูดว่าอะไรไม่รู้ว่าฟังไม่รู้เรื่องเลย ผมพูดแบบดูถูกมากเลยนะ ไป ลง เชี่ยมันคนตีนี่ไปลง เนี่ย หรือไม่ได้สเตอร์หนังสติ๊กไม่ได้อยู่ในกระเป๋าด้วยอยู่ในกระเป๋าใครวะ ใส่ไว้ในกระเป๋าเล็กแน่เลย
ไม่ได้
สัตว์มีหนังสติ๊กนี่ไล่ยิงเลยนะ
ใช่ไหม
วิ่งโคตรไวเลยมันชำนาญมากเลยนะ มันพูดแบบว่า
ย่อเยอะจัด
นี่มันยังไม่เทียบมึงดูดิ ลองถือนะถือไว้มึงรอดู
โอเคไหม
ดูนะมันอยู่นะ
เฮ้ยมันเป็นไรวะ มันบอกว่าตามมันไม่ได้ แต่ยุงเยอะจัด
ลงไหมไปหาที่แอบวะโอ้เดี๋ยวมันต้องลงมา เชือกคุณตีนนี่ไปเดี๋ยว ดูดิ
พูดอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะไป ดูดิ เชือกมันโคตรชำนาญเลยนะแม่งหินก้อนมันเริ่มวิ่งไม่โคตรไวเลย
ตามไม่ทัน
มันพูดแบบ มันยามเลยนะ
โอ้วิ่งไวมากเลย
เมื่อกี้ผมไล่ตามไปนะพี่ติ ไม่มันวิ่งไวยิ่งผ่านมันวิ่งขึ้นไปบนนู่นเลยเมื่อกี้ตอนที่เพื่อนหลงเนี่ยตามมันวิ่งไปทางนู้นนะ ผมคิดมันจะแอบอ้อมหลังหินนี่ไปเนี่ย มันอยู่ตรงนั้นนะผมวิ่งเจอผมถึงวิ่งขึ้นไปข้างบนเลย
แสดงว่ามันยังไม่ไป
ได้ยินเสียงปะ
ได้ยินด้วย
เสียงเป็นไงวะ
แต่แม่งไวจัด
เชี่ยแม่งกูหาสติ๊กไม่เจอเมื่อกี้เนี่ย แม่งอยู่ไหนไม่ใครออกจากกระเป๋าไม่รู้วะ
วิ่งตามไม่ทัน
โหถ้ามีหนังสติ๊กเมื่อกี้นะ ได้ยิงแน่ๆเลยเมื่อกี้เนี่ย
แล้วป่ารกมากเลยครับทุกคน
นี่ลกจริง มันวิ่งโคตรไวเลยนะ
ใช่ครับ วิ่งทีวิ่งหลบไม่ทันวิ่งชนกอไผ่
โอ้ รู้แล้วมีวิธีแล้วเดี๋ยวพวกกูเนี่ยจะ หาวิธีจับมันให้ได้นะ ว่าเดี๋ยว เราต้องมาหาจับว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเราต้องมาจับมันให้ได้ละกูมีแผนละ แม่ง เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะมาวางแผนกันนะพี่ FC นะจะจับให้ได้นะโจรเมื่อกี้เนี่ย ตัวมันไม่ได้ใหญ่มากนะตัวโหแต่มันวิ่งไวมากเลย
มันชำนาญมาก
ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคนที่มาทุบ
สั่ง
<coughs> ศาลรอบที่แล้วนะ
น่าจะ
เพราะอยู่ๆมันก็เดินมาพูดอยู่มาทางนี้นะ นู่นอ่ะอยู่เดินมาหาผมเฉยเลย ไปไหนไม่รู้นะ หายเงียบไปเลย
ร้อนจ้ะ
เช่นไปเรียกพวกมันหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้ แต่ว่าใกล้มืดแล้ว แต่ว่าเรามาพรุ่งนี้ดีกว่า
จริงพรุ่งนี้พวกกูต้องจับมันไว้ลง ต้องล้อมดักมันดีๆแล้วต้องมาตอนที่แบบมันยังไม่เห็นเราด้วย
เริ่มหิวแล้ว
ไม่โอ้โห วิ่งโคตรไว
ร้อน
เดี๋ยวลองหาที่แอบอยู่แถวนี้ก่อนนะลงนะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าเผื่อมันอาจจะลงมานะพี่ตีนะถ้าลงมาเนี่ยก็จะลองดูว่าจะจับมันได้หรือเปล่าแต่มันกวนตีนจริงนะเมื่อกี้นะพี่ตี
ได้ได้
อยู่มันวิ่งโอ้โหมันตีกวนตีนแล้วมันวิ่งหนีโคตรไวเลย <coughs> เดี๋ยวเราเนี่ยจะหาที่แอบแถวนี้นะพี่ตีนะ <coughs> ไปลงไปหาที่แอบแถวนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะหาที่หลบกันนะพี่ตีไป เดี๋ยวรอดูว่ามันเนี่ยจะกลับมาหรือเปล่า
ไม่รู้
เฮ้ยปิดกล้องตรงนี้เลยลงเดี๋ยวเราขอดูรอดูนะเนี่ย ก็โอเคครับพี่ซีผมกับเพื่อนหลงเนี่ยได้นั่งซุ่มอยู่หลัง กองปลวกเนี่ยนานแล้วนะ ก็ไม่มีใครมาเลย ดูมันเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยอากาศเนี่ยดูดิเริ่มมืดละ ไม่ลงเดี๋ยวพวกเราเนี่ยน่าจะรีบเดินทางกลับก่อนดีกว่านะ
ก่อนที่ฝนจะตก
เพราะแม่งเดี๋ยวฝนตกอีกเพราะดูดิอากาศเริ่มเย็นละเพราะตอนเนี้ยที่เนี่ยฝนตกทุกเย็นเลยนะ ตกเฉพาะตอนเย็นด้วย
เดี๋ยวกลับไม่ได้อีกทางลื่น
เมื่อกี้มาถึงตรงนี้นะพี่ดิ โห นั่งรอผม
ทางรกจัด
ก็เพื่อลงนั่งแอบดูมันต้องนานละยังไม่เจอมันมาเลย ก็มันน่าจะไม่มาละ มันเป็นเรียกพวกมาเนี่ยน่าจะแย่นะต้องน่าจะต้องหนีจริงๆ ดูดิ โอเคครับก็ มารอเดินดูรอบๆหิ้งพระดูนะ สวยเลยนะ น่าจะเป็น เพื่อนรถหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองโทรถามดู ว่าใครเป็นคนมาทำนะว่าสวยจริง ก็เสียดายนะพี่ซีวันนี้พาเพื่อนลงมาด้วย ก็ไม่ได้เจอคนในเมืองนะไม่ได้ออกมานะ ที่ผมเจอคนที่เมืองลับแลครั้งแรกเนี่ยออกมาตรงนี้เลยนะ อยู่นะแบบโอ้โหต่อหน้าต่อตาผมเนี่ยเดินมาเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยที่กูเจอนะคนที่เมืองลับแลเนี่ยออกมาจากทางนี้แหละ ไม่โผล่ทางไหนไม่รู้อะ
มากี่คน มากี่คน
มาคนเดียวแต่ว่ามีน้องเขาด้วยแล้วก็คนเมืองลับแลที่ อยู่ที่เล็กเนี่ยเคยเจอนะคนนั้นก็เคยเจอไปเจออยู่ครั้งหนึ่งเขาเกือบตกน้ำตายที่วัดล้างอ่ะที่เล็กเอาไปอยู่วัดล้างอ่ะ
อืม
แล้วคนนั้นเราไปเจอแล้วไปช่วยเหลือกลับมานะแล้วก็กลับมาส่งให้เล็ก
แล้วไป อ๋อ
โอ้แม่งเข้าไปที่เมืองเข้าไปที่บ้านล้างเขาคิดว่าเขาจะกลับทางหาประตูทางนั้นเนี่ยแต่เขาเดินพาตกออกตกน้ำนะเพราะตอนนั้นเป็นช่วงที่ฝนตกหนักแล้วก็ลมแรง
อ๋อ น้ำแรง
น้ำแรงมากด้วย ที่วัดล้างอ่ะ แต่ตอนนี้เขาเนี่ยกลับไปที่เมืองแล้วแหละเพราะว่า วันนั้นไปเจอลูกเขาด้วยลูกเขาก็กลับมา
อืม ไปกันยังเริ่มมืดอะ
ไปลงไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับเลยไป
กลับ
เพราะพี่ FC เดี๋ยวผมเนี่ยเดินทางกลับเลยนะครับเพราะว่าไม่เจอมันออกมาเลย ตอนนี้อากาศก็เริ่มเย็นๆยังไงไม่รู้ โอ้เดี๋ยวฝนจะตกนะ
เดี๋ยวฝนตก ต้องรีบกลับก่อนฝนตกแล้ว เดี๋ยวจะกลับลำบาก
ฝนตกเนี่ยกลับลำบากต้องเดินทางกลับอีกไกลเลย
อืม
ตอนนี้ ทางเนี่ยผมใช้กันเนี่ยจนเป็นรอยทางหมดแล้วนะประมาณแรกๆเนี่ยไม่มีทางเลยนะพี่ ไม่ค่อยมีแบบนี้ตอนนี้ก็ เริ่มเป็นทางเดินไปได้แล้วนะ ก็เดี๋ยวเก็บมีดก่อนลง
ไปเพื่อน
โอ้เสียดายนะ แม่งหนังสติ๊กแม่งอยู่ไหนไม่รู้วะ หาไม่เจอใครออกจากกระเป๋าไม่รู้
ต้องรีบกลับนะเดี๋ยวฝนตก
เก็บมีดก่อนก็เดี๋ยวเราน่าจะเดินทางกลับละ
เดินทางกลับ
เดี๋ยวเราแวะเข้าไปไหว้พระกันก่อน เดี๋ยวเราเดินทางกลับนะ เสียดายนะไม่มีมีดเล่มเดียวจะปามีดใส่มันก็ โอ้ถ้ามีดเป็นไรเนี่ยก็เดี๋ยวลำบากนะเพราะว่าไม่รู้ว่า
เดี๋ยวมีดหาย
ปวดเก็บหามีดไม่เจอนะเดี๋ยวกูจะปามันอยู่แล้วมีดเนี่ย อยู่ข้างบน
แต่แม่งยุงเยอะจัดนะ
โดนหินแล้วก็แบบมีดมันกระดอนหายไป
มาเรียจะขึ้น
ใบเนี่ยขึ้นป่ามันเลอะมาเลยหรือเปล่า ว่าหนังสติ๊กหายไปไหนวะ
ยุงเยอะชิบหายเลย ทุกคน เยอะมาก
โอเคไปเถอะเราเข้าไปไหว้พระกันก่อนแล้วเราเนี่ยจะเดินทางกลับกันนะ
เร็ว ครับ มีเรื่องกิน เดี๋ยวต้องไหว้พระกลับ
ตอนนี้นะ ลงจำไว้มาเนี่ยพระเนี่ยก็ต้องมาเรามานะเราเข้ามาก็จะมาไหว้กันตลอดนะ เพื่อให้ปกป้องรักษาเรานะเพราะว่าเราเข้ามาเนี่ย ก็มันมีเจ้าที่เจ้าทางเราก็ต้องเข้ามาไหว้เขานะ เขาก็คอยปกป้องรักษาพวกเราแถวนี้แหละพอเรามาเจอเนี่ยเราเจออันตรายเราจะได้ปลอดภัยนะ <coughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไหว้กันก่อนนะ นี่ก็ เสียดายนะ วันนี้ก็พาเพื่อนลงมาด้วยก็ ไม่เจออะไรนะลงนะ
ใช่
<coughs> ก็เจอแค่โจรนั้นแล้วแม่งจับแม่งไม่ได้ว่ะ เพื่อนลงนี่ก็เมื่อกี้เนี่ยโอ้โหเอานะเจอมาปุ๊บเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นใครนะปิดหน้าปิดตามันเนี่ยเพื่อนหลงเนี่ย เอามีดไล่ฟันอย่างเดียวเลยนะผมบอกจะให้จับมาอย่างเดียวนะเพื่อนหลงนี่ถ้าทันนี่ผมว่าเพื่อนหลงเนี่ยน่าจะฟันเลยนะลงนะ
ใช่
หลงแม่งเนี่ยโอ้โห
วิ่งไวจัด
ถ้าทันนี่เมื่อกี้นะน่าจะโดนนะแต่ยังว่ามันชินกับเส้นทางนะ
วิ่งที ใช่
วิ่งโคตรไวเลยนะ
วิ่งที รองเท้าหลุดหมด
ไปลงไปเดี๋ยวโอเคครับพี่ๆ FC เดี๋ยวพวกเราเนี่ยน่าจะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะ
ใช่
เดี๋ยวพวกเราเนี่ยเดินทางกลับก่อน
ครับ
ก็ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวก
พวกผม
เราสองคนด้วยนะ โอเคครับไป